มิวและโอปอดีมเลือกใครเคยแอบ นอกใจ มิวไหมเคยไปแบบอ่างอบนวดไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย ในชีวิตนี้ไม่เคยครับไปอาบอบนวดไม่เคย
แน่ใจ ไม่เคย
ดีมเคยแอบขึ้นไปนอนกับน้องโอปอตอนมิวนอนอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
เคยครับ
โอ้ สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมแล้วก็อยู่กับ
เสือครับผม
ผมเสือครับผม
เสือครับผม
ดีมครับ
อ๋อดีครับดีผม
ผมดีม
อ๋อผมเสือครับผม
ครับพี่เสือโอเคครับเฮ้ยเดี๋ยวใคร
ครับน้องดีมเออ
<laughs> วันนี้ครับมาถึงแล้วซึ่งคลิปนี้ผมพูดไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วอ่ะ
อ่าใช่
คือผมโดนไปแล้วมีผมแล้วก็เคยทำกับมุกเคยทำกับเนมแล้วก็เคยทำกับบอยไปแล้วนะครับก็คือเครื่องจับเท็จครับทุกคนคือเครื่องนี้นะครับผมทุกคน
ครับผม
ซึ่งหลายๆคนก็โดนกันไปช่วงหน้า
yes
แต่ว่ามันต้องแบบแต่ว่าอันเนี้ยพี่ไปซ่อมมาแล้ว
ซ่อมมาแล้ว
ใช่
ซ่อมมาแล้วมันเป็นไงบ้างคือ
คือถ้าเองโกหกเองโดน
โอ้โหใช่หรือเปล่า
โกหกคือโดน
เห็นเมื่อก่อนนี่โดนเอาโดนเอาเลยนะคนอื่นอ่ะ
อันนั้นเครื่องร้อน
อ๋อ
โอเควันนี้ทุกคนผมบอกเลยคำถามแต่ละคำถามเด็ดมากแต่ก่อนอื่นเลยนะครับขอให้ทุกคนคนละ1ไลค์คนละ 1แชร์แล้วก็ไปติดตามช่องพี่ดีเมอร์ด้วยนะครับ
อืม หนึ่งไลค์ ครับผม
แต่ก่อนอื่นเลยนะครับเราจะขายเสื้อนะครับทุกคนนี่ก็คือเสื้อพี่เสือมาแล้วนะครับจากราคาปกติเนี่ย499เหลือเพียง350
อ่า
บาทส่งฟรีทักที่เพจเลยนะครับบอกเลยว่าสวยมากนี่เห็นปะ
เออสวยจริงผมได้ใส่คนแรกอ่ะทุกคน
นี่สวยจริง ใช่โอเคไปตามที่เพจได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับโอเคพอไหมวันนี้
จริง พร้อมแล้วนี่ผมแบบลงทุนมาคอนโดพี่เลยนะพี่รู้เปล่า
ใช่ครับทุกคน
แล้วก่อนหน้าที่จะมาเนี่ย
ก่อนหน้าเมื่อกี้นะครับผมทุกคนซึ่งมันเป็นผลงานชิ้นเอกอีกชิ้นหนึ่งของดรีมเมอร์
อืม อืมใช่เลย
เรียกว่า
อืม
เพลงนะครับทุกคนนั่นพี่เสือเองไม่ได้ทำเพลงมา3
เออ
เดือนแล้ว
อ่าใช่
ซึ่งเนี่ยนะครับโคควยเนี่ยโอ้ยโควิด
โควิดโควิด
<laughs> โควิดเนี่ยนะครับโควิดเนี่ยก็เลยไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับแต่ว่าดีมทำขึ้นมาแล้วก็ให้พี่เสือไป
อืม
feat
อ่าใช่ครับผมรอติดตามฟัง
คิดว่าจะลงช่วงไหนครับ
อ่าน่าจะภายในเดือนนี้น่าจะสิ้นเดือนครับประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่เกินนี้หรอกนะครับอืมใช่ใช่ใช่
วันเสาร์ บอกเลยว่าขอชื่อเพลงได้ไหม
ชื่อเพลงผม spoil ที่นี่ที่แรกเลยนะเพลงชื่อว่าใจงามครับผม
เฮ้ยไม่มีตัวอย่างให้ดู
ไม่มี
ตัวอย่างไม่มีนะครับตัวอย่างคือไปดูที่ช่อง
ดูไม่ทันเลย
DJ.DREAMERTH วันเสาร์
อ่าใช่ครับผม
ชัวร์
ชัวร์แต่ตัวอย่างเพลง teaser น่าจะมาวันศุกร์มั้งอืม
เอาง่ายไปติดตาม
อ่ะติดต่อ
ไปติดตามช่องพี่ดีมไว้
ครับผมน้องดีมน้องดีม
เพลงนี้เป็นแนวอะไร
เป็นแนวแบบว่าเอาง่ายผมแต่งให้มิวเพลงเนี้ย
แต่งให้มิว
ใช่
วันนี้แหละมีคำถามเกี่ยวกับมิวด้วย
จริงเหรอ
โกหกมึงโดน
โอ้
พอไหม
พร้อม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 ครับ
โอเคก่อน
มือซ้ายดีกว่า
มือใส่เลยมือไหนก็ได้อยากโดนมือไหนอยากโกหกก็พอเอามือไหน เอามือขวาใส่ดิโอเค
เออ อืม
ไม่มีทางหลุดอ่ะเอาให้แน่นเลยพร้อมนะ
มันช็อตเจ็บอ่ะ
ไม่รู้ไม่เจ็บ พร้อมนะ
อ่ะไปมึงไปมึงมา
คำถามแรก
อืม
ดีมเคยคิดอยากจะทำโอปอท้องจริงๆไหม
ไม่ครับ
เฮ้ยแสดงว่าไม่โกหกเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยมันซ่อมมาแล้วนี่หว่า
ซ่อมมาแล้ว
ซ่อมมาแล้วซ่อมมาแล้ว
เนี่ยซ่อมมาแล้วทุกคน
ตายพี่เสือ
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่เหรอ
วันนี้ผมไม่ได้เล่นนะครับเพราะว่าผมเล่นไปเยอะแล้วคำถามมันหมดแล้วนะครับหลาย
อ่า
EP แล้ววันนี้ผมเป็นพิธีกรไทเกอร์ก็มาสัมภาษณ์น้องจริงๆจะมีน้องมิวด้วยแต่ว่าน้องมิวอยู่ไกล
โอเค อ่า
แล้วพอเรามาอัดเพลงอยู่ใกล้ๆคอนโดก็เลยมานี่เลยนะครับ
ใช่ครับผม ใช่ใช่ ใช่ครับ
โอเคคำถามต่อไปเลย
คำถามต่อไปเอาสอดเลยนะ
สวัสดีเลยห้ามเอามือออกดิ
ก็ไปไงพี่
พร้อมนะ
มีกี่คำถามเดี๋ยวมีกี่คำถาม
มีเรื่อยๆ
โอเค
เคย แอบดู ก้นโอปอไหม
ไม่เคยครับ
เฮ้ยให้มันจริงเหรอเนี่ยไอ้ของจริงอ่ะเครื่องซ่อมมาแล้ว
อยู่แล้ว ไม่บอกแล้วพี่เป็นคนดี
และที่คือแต่สมัยที่พวกผมโดนอ่ะผมก็ไม่ได้โกหกนะเครื่องมีปัญหา
ได้หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
เอาลองสักคำถามไหมล่ะ
ผมร้องพี่ใช่ไหม
มาแต่พี่ชอบตื่นเต้นไง
ได้
เอาเลย
เดี๋ยวกดตรงไหนครับผม
กดตรงนั้นแล้วก็ถามน่ะยังไม่เริ่มเลยผมตื่นเต้นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
กูโดนอีกแล้ว
กดตรงไหนนะ
นี่ทางขวา
ตรงนี้ใช่ไหมครับผม
เฮ้ยพี่โดนอีกแล้วอ่ะ
พร้อมยังครับพร้อมยังครับ
คือมันเหมือนมันจะโดนแล้วเนี่ย
เอาละครับผมคำถามคือ พี่เสือตอนนี้มีคนคุยอยู่หรือเปล่าครับ
มีครับ โอ้เนี่ยมันตื่นเต้นน่ะ
อ้าว
ไม่ได้โกหกมีจริงๆ
อ๋อจริงๆชื่ออะไร
ชื่ออะไรก็รอดูรอดูรอดูครับ อ่ะเอาดีมดีกว่าพี่ไม่ไหวอ่ะพี่
ได้เลย
คำถามต่อไป
ครับผม
เคย คิดที่แบบอยากจะกระโดดถีบมิวแรงๆสักทีไหม
เคยครับ นี่ไงก็ไม่เคยไงเห็นไหมนี่ผมโกหกไงผมบอกผมเคยแต่ความจริงคือแบบใจแบบไม่เคยเลยครับแบบรักมิวมากครับผม
คำถามต่อไปครับพร้อมนะ
ครับผมพร้อม
เคยแอบดูแบบหน้าอก คนในบ้าน JarnTeam ไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยแอบดูใครเลยสักคน แน่ใจ ชัวร์ เคยครับแอบดูใคร
เคยที่ไหนไม่เคย
แอบดูใคร
ไม่เคย
เฮ้ยบอกได้บอกได้ไม่มีใครรู้หรอก
ไม่มีจริง
เห็นเอง
เห็นเอง ส่วนใหญ่เห็นเอง
เห็นใคร
ไม่รู้ก็ไม่บ้าง
เอาได้ โอเคคำถามต่อไปนะครับผม รักประยุทธ์ไหมดีมอ่ะ
ผมเหรอ บอกเลยว่ารัก โอ้ ก็ไม่รัก
ก็คือไม่รักนะครับ
ใครจะไปรักวะ
ก็ไม่รักนะครับถ้าไม่รักแล้วอะไร
เกลียด
ตามนั้นทุกคนเหมือนกันนะ ไอ้เหี้ยเอาไว้ทีเถอะคำถามต่อไปนะครับทุกคน
ขอเด็ดๆกว่านี้ได้ปะ
คอมเมนต์มาคอมเมนต์มาคอมเมนต์หน่อยอยากให้ถามอะไรพี่ดีม
อะไรอะรอบเปิดตัวอยู่ใช่ไหม อะไรอะถามมา
อ่ะรู้แล้ว
อะไรอะ
เนี่ยน้องชนะธร เคย ไปแบบอ่างอบนวดไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเลย
ไม่เคยเลย ในชีวิตนี้ไม่เคยครับไปอาบอบนวดไม่เคย
แน่ใจ ไม่เคย แสดงว่าไป
ไม่เคยจริงอาบอบนวดไม่เคยไม่เคยจริงครับทุกคนเครื่องมันมั่ว
ไม่เคยไป ไม่เคยไปครั้งเดียว
เออ
อ๋อ ไม่เคยไปครั้งเดียว
รู้เล่นไม่เคยไปครับผมนะ
เสียงสูงนะเมื่อกี้เสียงสูงนะ
เอาจริง
โอเคคำถามต่อไป
ๆเฮ้ย
เฮ้ยเปลี่ยนมือได้นะเปลี่ยนมือได้
ได้อย่างเงี้ย
คำถามต่อไปนะครับ
ครับผม
ระหว่าง มิวและโอปอดีมเลือกใคร
มิวครับ
เลือกมิว
มิวอยู่แล้ว
ยังไงก็มิว
ทั้งใจ
มั่นใจ
เฮ้ย
แสดงว่ามีบ้างใช่ไหมเนี่ย
มีบ้างอะไรผมไม่มีเลยเครื่องมันมั่วแล้วทุกคนเครื่องมันมั่วแล้ว
เอาเป็นว่าทุกคนก็อย่าซีเรียสกับเครื่องนะครับเพราะอาจจะมีผิดพลาดกันบ้าง
เนี่ยคุณผู้ชม
<laughs> เอางี้พี่อยากรู้ว่าดีมกับมิวเนี่ยคบกันกี่ปีแล้ว
โอ้ยเกือบ5 ปีแล้วนะฮะ
เกือบ5 ปีแล้วนะครับทุกคน
ใช่ คือที่แบบว่าเห็นทำคลิปกับน้องโอปออย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยคือต้องพูดตรงๆว่าน้องโอปอเนี่ยเขามาไกลนะครับจากใต้
อืม พูด จากภาคใต้เลย
จากภาคใต้เลยแหละชุมพร
จังหวัด โอ้
ใช่แล้วทีนี้คือน้องเขาก็มาอยู่หลายวัน
อืมอืม
ความจริงเขาจะมาอยู่แป๊บเดียวอาทิตย์เดียวแต่ทีนี้คือกลับไม่ได้เพราะมันมีด่านมีเคอร์ฟิวบ้างอะไรเงี้ยเวลากลับก็คือแบบอาจจะเหนื่อยหน่อยอะไรเงี้ยครับก็
อืม ให้มาอยู่กับบอยไหมล่ะ
เอ้ยได้นะได้นะไอ้บอยต้องการเนี่ย
เอ้ย
หยอกเล่นนั่นแหละก็คือผมก็ช่วยดันน้องเขาอะไรเงี้ยครับแค่นั้นเองเจตนาผมอะ
เอ อ ก็แค่ทำให้คนรู้จักน้องเพิ่มขึ้นด้วย
ใช่ใช่ส่วนเรื่องคอนเทนต์ก็นั่นแหละก็
เพื่อความบันเทิง
เพิ่มความบันเทิงอะครับใช่ใช่ใช่
อย่าไปซีเรียส จริงๆไอดีมก็นอกบทตลอด
อ่ะจริงจริงจริง
เอาไม่ใช่เหรอ โอเคครับผมทุกคน
อ่ะ
คำถามต่อไปเลย
คำถามต่อไป
ดีมเคยแบบว่า ขี้แล้วไม่เคยล้างตูดมาแบบข้างนอกอะไรอย่างเงี้ย
เคยครับ
เคยเหรอ โอ้ย
แสดงว่าไม่เคยอ่ะ
ว่าเคยอาจจะเคย
ไม่เคยก็เครื่องจับเท็จมันก็ต้องจับเท็จสิ
เอาแล้วบอกว่าเคยทำไม
อ้าวก็เคยไงก็อยากรู้ว่ามันโกหกมันไอ้หรือว่ามันจะช็อตหรือเปล่ามันช็อตมันช็อตมันช็อต
อื ม อ๋อโอเคโอเค
ทำไมมันช็อตรัวๆเลยวะ พี่มีสูตรอะไรปะเนี่ย
อย่าโกหกไง ก็ตอนแรกเห็นไหมดีมไม่โกหก
อ๋อ
เอออย่าโกหกเราก็ต้องจริงใจมา
โอเคโอเค มา
ถามต่อไปใส่เลย
ได้เลย
ดีมเคยแบบฉวยโอกาสแบบใต้อ่างโอปอว่าแบบเอ้ยโดนเอ้ยตึ๊บตึ๊บอะไรอย่างเงี้ย
เคยครับ
โอ้โหเคยนะครับ มือสั่นมือไม่โดน
อ้าว
มือโดนช็อต
มือสั่นจริงเมื่อกี้ มือสั่นจริง
แสดงว่านี่เกี่ยวกับหัวใจแล้วหัวใจแบบตื่นเต้นใช่ไหมมันเริ่มตื่นเต้นคือความกลัวโดนช็อต
เออ ตื่นเต้นใช่ เออ
มันก็เลยโดนช็อต
ใช่
แต่จริงๆคือเคยจริงๆครับ
อ้าว เฉยเลยถามพี่บอยได้ผมไม่เคยใช่ปะ
เอาพี่จะถามดีบ้างอ่ะเอามือใส่พี่
อ่ะ
เอ๊
มา
ดู เดี๋ยวถึง EP พี่บอยเมื่อไหร่นะ
เออผ่านไปแล้วผ่านไปแล้ว
เอาผ่านไปแล้วเหรอมาเดี๋ยวอย่าเพิ่งรอบนี้ต้องไม่กลัวคือผมอะเอาตรงว่าผมกลัวโดนช็อตเว้ยมันเลยช็อตจริงๆไปเลย
นะ พร้อมไหม
อ่ะกดเลย ดีมเคยแอบขึ้นไปนอนกับน้องโอปอตอนมิวนอนอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
เคยครับ
โอ้
อันนี้ต้องไม่โดนช็อตนะอันนี้ต้องถูกต้องนะ
ก็เท่ากับไม่เคย
ไม่แล้วจริงๆเคยไหม
เคยแบบปั่นๆครับ
อ๋อแบบปั่นๆอ๋อ
ปั่นๆแบบถ่ายคลิปส่งให้พี่บอยอะไรเงี้ย นั่นแหละครับผม
มาคำถามสุดท้ายแล้วกัน
สุดท้ายแล้ว ผมว่าพีคแน่อันนี้ ผมขอแบบเด็ดๆเลยนะทุกคน
เผ็ดเลยพริกอันนี้เผ็ดจริง ดีมเคยแอบ นอกใจ มิวไหม
เคยครับ ไม่เคย
มันเคย
ไอ้ไง ไม่เคยก็มันช็อตไงไม่เคย
ไม่เครื่องบอกว่าเคย
อ้าวรู้ได้ไง
ถ้าช็อตคือเคยถ้าแบบติ้งคือไม่เคย
อ้วนแล้วอ้วนแล้วอ้วนแล้วผมไม่เคย
โอเคครับทุกคนก็คลิปจับเท็จเนี่ยก็ทำเพื่อความบันเทิงนะครับผมอาจจะมีถูกบ้างผิดบ้างนะครับเพราะว่าเครื่องมันก็ไม่ได้ชัวร์ 100%
ครับ
ถ้าใครมีเครื่องที่แบบชัวร์ 100% นะครับคอมเมนต์บอกพี่เสือได้ถ้าพี่เสือมีตังค์พี่เสือไปซื้อมาทำแล้วคอมเมนต์คำถามมาเลยคนละหนึ่งคอมเมนต์อยากให้ถามใครเล่นกับใครคอมเมนต์มาครับ
เฮ้ย ตอนนี้เหลือใครบ้างพี่ฟุ๊กพี่ทีมพี่อิ๋ม
มิวด้วย
เยอะนะ มิวเยอะเยอะมาก
เยอะเยอะทุกคนทั้งนั้นนะครับผมวันนี้ก็อย่าลืมนะครับผมติดตามช่อง DJ DREAMERTH แล้วก็อย่าลืมติดตามเพลงใจงามนะครับที่ช่อง
ครับผม
DJ DREAMERTH นะครับวันเสาร์นี้
ครับผมใช่ครับ
ห้ามพลาดนะครับเพราะว่าพี่เสือไปฟีดมีท่อนพี่เสือด้วย
ห้ามพลาด ใช่ นี่อยากจะ spoil นะเนี่ยโอ้โห
ไปแล้วทุกคนสำหรับวันนี้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
หาเรื่องไปดิ เอาไปดิ